ผู้ทรงคุณค่าทางการกีฬา ได้แก่
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ชาติเพื่อให้คนไทยนะครับได้ร่วมน้อมรำลึกถึงนนทบุรีนางสาวจุฑามาศ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนะคะนางสาวอภิสราพิริยพฤกษ์จากกีฬากรีฑาค่ะ นี่แหละค่ะพาสนุกเกอร์หญิงของเราไประดับโลกแล้ว
สวัสดีค่ะ เรียนนายอนันต์บุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว
จากความพยายามสู่ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ ความเป็นเลิศ
ในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่น
คุณธวัฒน์ กุมุตพงษ์พานิช
สหพันธ์มวยสากลนานาชาติหรือว่าไอบ้านะคะเกมครั้งที่ 11 ที่อินโดนีเซีย โดยมีนักกีฬาประกอบด้วยนางสาวพจนยาวนานและผ่านการทำหน้าที่หัวหน้า
ในวันนี้ร้อยโท นายนพ ภิรมย์ภักดีบุตรชาย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ขึ้นรับรางวัลในวันนี้แทนคุณพ่อครับ อดีตประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ท่านเป็นผู้วางรากฐานในการพัฒนาวงการกีฬาที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ และการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ 2024 ที่ฝรั่ง
ด้วยไม่ว่าจะเป็นโค้ชนักจิตวิทยานักโภชนาการหรือว่านักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ต้องช่วยกันเต็มที่นะคะ ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและทุกท่านบนเวทีนะคะขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนี่คือความแห่งความประทับใจนะคะเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติในปีนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณกองเชียร์นะคะกองเชียร์ทีมชาติไทย